ฝนยังบ่เบิด ยังมีฝนอยู่เรื่อยๆ อยู่พุ้นพี่น้อง มืดมาอีกแล้วยามมื้อเช้า มืดมาอีกแล้ว จักสิเซาบ่เซาล่ะ ยายสมว่าฝนก็ได้ เมื่อคืนก็ตกหนักเด้พี่น้อง ฝนตกหนักเลย ตกกะซ่างเถาะยามคืน แต่ว่ากลางเว็นมาก็แดดให้ชาวไร่ชาวนาได้ตากข้าวก็ไคอยู่เด้เนาะพี่น้อง แดดออกมา ให้ชาวไร่ชาวนาได้ตากข้าวก็ยังสิดีอยู่เด้ ยามมื้อเช้ายายสมก็ออกมาย่าง ออกกำลังกายพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำงานเนาะ เราไม่ได้ทำงาน นั่งๆ นอนๆ สุขภาพบ่ดีเด้อพี่น้อง ต้องดูแลตัวเอง ขนาดพ่อใหญ่ตุ๊ลาวเฮ็ดร้านชาของลาว เอาปูนใส่เนาะ ปลวกก็ยังขึ้นเด้อพี่น้อง ปลวกก็ขึ้น สิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ ปลวกนี่แฮงคักพี่น้อง บรรยากาศร้านส้มตำ หลังจากที่ปิดบ่ได้เปิดมาโดนแล้วพี่น้อง ร้านส้มตำยายสมก็ได้ ด้วยว่า โอ้ย หม่องหั้นเป็นหลุมเป็นบ่ออีกแล้ว รถ ฮอยรถมากลับรถพี่น้อง ขุดเป็นหลุมอีกแล้วหน้าบ้านยายสม แต่สั่ง รถมากลับหน้าบ้านหลายๆ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ